พาพูดถึงการแข่งขันในวันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างครับการเล่นในวันนี้
วันนี้จริงเล่นดีมากเลยค่ะเกมค่อนข้างดีเลย ดีกว่า2วันแรกค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ในหลายๆหลุมเลยพาวสามารถตีเข้าไปใกล้ใกล้ธงแล้วก็สามารถแบบ ทำเบอร์ดี้ได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะวันนี้ แล้วก็แทบจะไม่ค่อยพลาดเลย มีพลาดแค่ 3-4 หลุมเองค่ะ แล้วก็แอบเสียดายนิดนึงที่หลุมสุดท้าย3พัตค่ะ <laughs> ก็แอบเสียดายเพราะว่าวันนี้จริงค่อนข้างพัตดีเลย แต่ว่า มาเสียท่าหลุมสุดท้ายหลุมเดียวแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคค่ะ
เป็นสกอร์ต่ำที่สุดต่อรอบของเราด้วยเป็นยังไงบ้าง
เป็นสกอร์ที่ต่ำที่สุดตั้งแต่เล่น Honda มาเลยค่ะ วันนี้-8แล้วก็ปกติก็ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะตีถึง-8ค่ะ จริงๆคิดว่าวันนี้ยังไงก็ควรที่จบ-9แต่ว่าเสียโบกี้หลุมสุดท้ายอะค่ะ ก็ ไม่เคยคิดนะคะว่าจะตีลึกขนาดนี้ ปกติก็คือเล่นก็รู้สึกว่าสามารถตี under -4 -5ได้นี่ก็ถือว่าลึกของสนามนี้แล้วค่ะ
พรุ่งนี้วางแผนยังไงบ้าง
พรุ่งนี้พาวก็อยากจบโดยที่ under เป็นเลข2ตัวค่ะ ก็คือ10ขึ้นเนี่ยก็อยากให้มันเป็นปีที่ว่าปีนี้ก็ค่อนข้างดีค่ะ เริ่มต้นปีมาค่อนข้างดีด้วย ก็อยากให้แมตช์นี้ก็จบดีด้วยค่ะ เพราะว่า2วันแรกพาวทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่า พอวันนี้สามารถตีได้ก็หวังว่าพรุ่งนี้ก็จะตีได้แบบนี้เหมือนกันค่ะ
หวังถึงแชมป์เลยไหมพาว
หวังถึงแชมป์เลยไหม หวังค่ะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นงานยากนิดนึง แต่ว่าหวังไหมหวังค่ะ งานยากหน่อยแต่ก็เต็มที่ค่ะ ก็ สองถ้า under 2ตัวได้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วค่ะสำหรับแมตช์นี้ค่ะ
แล้วก็ พูดถึงประสบการณ์ใน LPGA ที่เราไปเล่นมา1 ปี เราได้อะไรจากตรงนั้นมาปรับปรุงตัวเองบ้างคะ
ตั้งแต่เล่นมาปีหนึ่งพาวรู้สึกว่าพาวได้ เรียนรู้เยอะนะคะ จริงๆเรียนรู้เยอะมากเลย เรียนรู้ทั้งแบบความอดทนแล้วก็สิ่งที่ควรที่จะต้องทำ ในเมื่อแบบเข้าไปสู่ระดับนั้นแล้วค่ะ รู้ค่อนข้างเยอะเลยรู้ แต่ที่ได้รู้สึกว่าเรียนรู้มากๆคือเรื่อง กำลังใจเรียนรู้เรื่องความอดทนค่ะ เพราะพาวรู้สึกว่า มันค่อนข้างยากค่ะ ตอนที่เริ่มปีแรกที่เข้าไปแล้วก็เริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีด้วย ก็แต่ว่าก็ยังมีแชมป์โผล่มาด้วยค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนมากเลย เปลี่ยนชีวิตพาวณปีนั้นไปเลยค่ะ ก็ มาทำอะไรได้ง่ายขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าก็ขอบคุณตัวเองที่ยังอดทน แล้วก็ พัฒนาต่อค่ะ แล้วก็ไม่ได้ยอมแพ้ด้วยค่ะ
ขอกำลังใจแฟนคลับหน่อย
ค่ะ ก็วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้หนูดู leaderboard นะคะ ก็คนไทยนำอยู่ แล้วก็ปีนี้คนไทยเล่นค่อนข้างดีมากๆด้วยค่ะ ก็ หวังว่าทุกคนจะมาที่สนามกอล์ฟมาเชียร์นักกอล์ฟไทยนะคะ หรือว่าก็ดูผ่านถ่ายทอดสดก็ได้ค่ะ ก็เชียร์นักกอล์ฟไทยที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมเชียร์พาวด้วยค่ะในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณค่ะ
โชคดีนะจ๊ะ